นี่ก็ได้ดอกสโนมาถุงละสิบ <coughs> ดอกแค หัวไชเท้าเหลืออันเก่า <coughs> แล้วก็ปลาช่อนแดดเดียวที่ตากไว้แช่ฟรีซไว้ <coughs> เดี๋ยวนี้ก็แกงส้มแล้วกันเนาะ แกงส้มกินกับปลา ช่อนแดดเดียว ง่ายๆเนาะ อบปลาช่อนด้วยหม้ออบไร้น้ำมันก่อนเนาะ ไม่มีพริกแค่ไม่มีพริกแห้งใช้พริกขี้หนูแทน <coughs> แต่ว่าขยำเอาเม็ดออกสามสี่น้ำแล้ว แล้วก็แช่ไว้อีก แช่จนนิ่มแล้วเดี๋ยว <coughs> ตอนก่อนที่จะไปปั่นเอาเม็ดออกอีก เพราะงั้นเดี๋ยวเผ็ดกินไม่ได้ <laughs> ก็เราไม่กินเผ็ด แต่แก้ขัดก่อนเนาะ ระหว่างรอปลาสุกเราก็ <coughs> เราอบปลาไว้แล้วใช่ไหมคะ นี่เราก็จะมาทำพริกเห็นไหมพริกเราแช่ไว้แล้ว เดี๋ยวเราขยำอีกทีหนึ่งให้เม็ดมันออกเนาะเครื่องปรุงเราก็มีแค่นี้แหละ นี่หัวหอมใส่เยอะๆหน่อยกันลมให้กัน กันไข้หัวลมเนาะนี่กะปิอย่างดียี่ห้อนี้เนาะดีมากเลย หอม เนี่ยหอมมากเลยกะปิอันนี้เนาะนี่เดี๋ยวเรามาขยำพริกอีกทีนึง ขยำอีกทีหนึ่งให้เม็ดมันออก ไม่งั้นเผ็ด <laughs> เผ็ดหูดับกินไม่ได้ เพราะมันเป็นพริกขี้หนูแห้ง พอดีไม่ได้ไปตลาดไง เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยสบาย เอาเท่าที่มีเนาะที่ซื้อซื้อตุนไว้อะ มากิน เนี่ย แล้วก็ขยำ เดี๋ยวล้างอีกน้ำหนึ่งด้วย ไม่ใช่ว่าขยำแค่นี้ ล้างอีกน้ำหนึ่ง ค่ะล้างน้ำเปล่าน้ำหนึ่ง ขยำให้เม็ดมันออก ไม่งั้นเดี๋ยวเผ็ดกินไม่ได้ ฉุน พริก <coughs> ฉุนมากเลย เห็นไหม <coughs> โอ้โห ขนาดนี้ยังฉุน จะใส่พริกไปหมดทั้งไอ้นี่ตายแน่เลย <laughs> กินไม่ได้เอาล้างอีกทีนึงดีกว่า เพื่อความชัวร์เดี๋ยวเผ็ดหูดับกินไม่ได้ พริกขี้หนูนี่มันขึ้นชื่อเลยเรื่องเผ็ด เนาะเดี๋ยวเราก็มาใส่กรองวันนี้เราจะใช้ที่ปั่นอันเล็กเพราะว่ามัน ของของมันน้อยเนาะเราไม่ใช้ที่ปั่นอันใหญ่ ใส่พริกลงไปเลย ใส่หัวหอมลงไป ปั่น เนาะ แล้วเราก็ กะปิ ตักลงไปเลย ไม่เยอะได้นี่เลยหนึ่งช้อนโต๊ะเลยกะปิเรา แล้วกะปิอย่างดี ถ้ากับมันมัน อาหารเนี่ยถ้ามันจะอร่อยมันอยู่ที่เครื่องปรุงก็จริงเนาะมันอยู่ที่วัสดุไอ้วัตถุดิบในการที่เรามาปรุงเนี่ยเนี่ยอันนี้สำคัญที่สุดเลย นะคะนี่เราก็จะมาเติมน้ำสุก อันนี้น้ำอุ่นนะน้ำสุกที่เราต้ม กาแฟไว้ให้มัน <coughs> ปั่นง่ายๆ เนาะแล้วเดี๋ยวเราก็มาปั่น นี่ค่ะน้ำพริกปั่นเสร็จแล้ว ก็มีน้ำมะขามเปียก นะดอกแค หัวไชเท้า ดอกสโหน่เครื่องปรุงก็มีแค่นี้แหละเนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะอุ้ย <laughs> เดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำตาลไปหน่อยหนึ่งเนาะไม่ต้องหวานมากเพราะว่าแกงส้มของไทยๆมันจะไม่หวาน <coughs> เอาไปตัดรสหน่อยหนึ่งแค่นั้นเองเนาะมาเดี๋ยวเรามาทำไอ้นี้กันต่อ เราก็จะใส่พริกที่เราปั่นไว้แล้ว ลงไป ใส่พริกปั่นลงไปก่อนเนาะ หวังว่าไม่เผ็ดนะยังไม่ชิมเลย <laughs> ถ้าเผ็ดกินไม่ได้ทั้งบ้านเลยนะเนี่ย เพราะว่าไม่กินเผ็ดกัน <coughs> แต่ไม่ได้ไปตลาดไงก็เลยไม่ได้ซื้อพริกขี้หนูแห้งไอ้พริกพริกแห้งเม็ดใหญ่มา มันหมดน่ะอืมเดี๋ยวค่อยไป ให้ อาการดีขึ้นอีกนิดนึงค่อยไปตลาดเดี๋ยวไปรับเชื้อโรคอะไรแต่อะไรมาอีกวุ่นวายเลย เนาะปั่นไป ชิมนิดนึงว่าเผ็ดไหม เผ็ดขนาดนี้ยังเผ็ดเลยอ่ะ <laughs> จะกินได้ไหมเนี่ย <coughs> เนาะเติมน้ำตาลลงไป ปรุงรสไปเลย แล้วก็ ใส่น้ำปลา ในทีนี้ไม่ได้ตวงหรอก ไม่ได้ชั่งตวงวัดหรอก <laughs> เอา เอาเท่าที่แบบว่าเราทำได้อะที่เราเคยกินอะ เนาะใส่ใส่ไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยชิม ชิมรสเสร็จแล้ว แล้วก็นี่ขาดไม่ได้เลย น้ำมะขามเปียก หนึ่ง ใส่ไปก่อนสองช้อนเอาสามช้อน แกงส้มต้องเปรี้ยวนำเนาะเปรี้ยวนำแล้วเค็มตาม หวานไม่ต้องมีก็ได้แต่เราใส่น้ำตาลไปเพื่อ เพื่อให้รสมันกลมกล่อมไงเพื่อให้มันไปตัดนะตัดความเข้มเพราะเราไม่ใส่ผงชูรส เนี่ยหวานกำลังดีละ เค็มก็กำลังดีละแต่นิดนึงเค็ม แต่เผ็ดน่ะตายแล้วทำไงดี <coughs> ขนาดล้างออกหมดแล้วนะล้างจนไม่มีเม็ดแล้วอะ ล้างหลายน้ำมากเลย มันเผ็ดหมดเลยอะ เสร็จแล้วเราใส่หัวไชเท้าไปก่อนเลย ใส่หัวไชเท้าไปให้เดือด แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มันมันมันขาดไม่ได้อันนี้มันขาดไปไม่ได้เด็ดขาด ปลาโขลกใช่ไหมอืม แล้วก็ใช้ของไอ้นอติลุสเนี่ยที่มันเป็น สำหรับ ไว้ทำแซนด์วิชเนี่ยเห็นไหมมันก็เละอยู่แล้วแต่เรายังไม่ใส่ตอนนี้นะเราจะใส่ตอนที่มันเอ่อ <coughs> เดือดหมดแล้วอะไรแล้วเราจะใส่พร้อม เอ่อไอเนี่ย จะใส่พร้อมดอกแครกับ ดอกสโหน่เนาะเราจะใส่ตอนนี้เดี๋ยวมันเละมันเทะไปหมดเลย นี่ แต่เราจะไม่ใส่เนื้อปลาอื่นเราจะไม่ใส่อย่างอื่นเพราะว่า เรามีปลาช่อนเค็มแดดเดียวอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวเราก็กินกับปลาช่อนเค็มกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้สุกดีแล้วเนาะไม่ใช่เท้าสุกแล้วแหละเราก็ใส่ปลานี่ลงไปเลยทั้งน้ำอย่างนี้ด้วยน้ำแร่มันเป็นปลาในน้ำแร่ ใส่ลงไปเลย พร้อมกับดอกแค และ ดอกสโหน่ ค่ะ เพิ่มไฟหน่อย <laughs> นี่ เดี๋ยวพอเดือดทีก็ได้ที่แล้วเพราะเราชิมรสไว้แล้วอร่อยเรียบร้อย เนาะพอมันเดือดอีกสักนิดนึงอ่ะให้ดอกแคกับ อันนี้มันนั่นมันก็ได้แล้วเห็นไหมคะพอเราใส่ ปลาที่ลงไปน้ำก็จะข้นละเห็นไหมคะ มันก็จะมีน้ำเราก็ <coughs> ปลาช่อนแดดเดียวเราก็สุกดีแล้วออกมา กินกับแกงส้มนี่แกงส้มดอกแคดอกสโหน่ เอ่อหัวไชเท้าแก้ไข้หัวลมดีมากเลยเห็นไหมคะ นี่ในนี้เราไม่ต้องใส่อะไรใส่แต่ปลากระป๋องลงไปเห็นไหม มันก็จะทำให้น้ำข้นขึ้นเนี่ยปลากระป๋องมันก็ยังอยู่ ได้คุณค่าอาหารครบเลยค่ะมื้อนี้ น่าทานมากดูสินี่เดี๋ยวเราทานกันนะเนาะ